รถมารับแล้วครับ ช็อปครับ
ไทยแลนด์ฟินิชแล้วบอก สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เอ้ย
ไปมานะ ลุย
มาไงนะ งูนะเหรอ
ยูทูบ ยูทูบ ยูทูบเบอร์
บาลาบายกระโดน
บาลาบายกระโดน หัวหน้าใหญ่เพิ่นว่า <laughs> ไปซื้อของครับ เพิ่นว่าหัวหน้าใหญ่เพิ่นว่า หายครับ
กระโดด
เอาแล้วไปเจอกันที่ช็อปเนาะครับเนาะ ครับ ตอนนี้ก็ได้มาฮอดช็อปแล้วเนาะครับนี่ หม่องที่ซื้อของ เอาละครับ เจอกันอยู่ในช็อปครับผม เอาครับ นี่ก็ได้มาฮอดแล้วเนาะครับ พี่น้อง เอารถเข้าไปเจอกันอยู่ในเนาะครับ นะครับ ของใช้เนาะ นี่ก็คือข้าว นี่ไวน์ ไวน์ครับ มีหมดแล้วครับ ของไทยนี่ครับ หม่องใดเด้อ ไผสิมานี่ อยู่ได้หม่องใดก็คือกันหมดนะครับ นี่เหล้า 285 เหล้าขาว บ้านเฮาก็มีเนาะครับ 285 นี่คืออาหารสดครับ ปลาทู พาเลาะเบิ่งเนาะครับ ปลาทะเล กำลังเลาะช็อปอยู่ครับ นี่คืออาหารทะเลนะครับนี่ ของสด อัดแข็งไว้ นี่เหล้าขาวครับ ปลาร้า น้ำมันพืช เป็นของใช้ขนมเนาะครับ นี่ห้อยหมู
ได้ยังแล้วเจ้า
ก็ได้เนื้อ
เลยรองเท้า
เอาเนื้อไปก้อยครับ นี่สบู่แปรงสีฟัน
เครื่องปรุงก่อน
เยอะแยะครับ นี่กับมาม่าเนาะครับ นี่ มักรสใดก็เลือกเอา ตุ้ม เอา ซื้อหยังพ่อใหญ่ตุ้ม ได้อะไรบ้าง
ได้เนื้อ ได้
เนื้อ นี่ครับ ไก่ เนื้องามๆ เลยครับ นี่ครับ ของผมเอาแล้วครับ หลายโลอยู่ครับ เนื้องัวครับ นี่เป็นของทะเลครับ กุ้ง นั่นเนื้อคือกันครับ ครับ เหล้าคงเหล้าขาวมีหมดแล้วครับ ของไทย เหล้าขาว ซอสหอย ซอสหยังมีหมดแล้วครับ ก็เป็นหวดเนาะครับเนาะ ติบข้าว กล่องใส่ข้าว มีทุกอย่างครับ เอาครับ เดี๋ยวผมซื้อของนะครับ แล้วซื้อของแล้วเราจะเจอกันเนาะครับเนาะ ครับ ตอนนี้ก็ซื้อของเป็นที่เรียบร้อยเนาะครับเนาะ
ช่วงเวลารอรถ ช่วงเวลารอรถครับ
เวลารอรถ พ่อใหญ่ตุ้มสบายสบายใจเลย โอ้ มื้อนี้ก็มาสามคนครับผม เบิ่งซื้อของครับ มาสามคน
อันนี้ของแถมเขา
มาสามคนซื้อของ อาเทมาเดือนละเทื่อครับผม เดือนละเทื่อ
กระแตงมีได้บ่รถนี่กระแตง
เดือนละครั้งนั่นแหละครับ ซื้อไปไว้กุ้มเป็นเดือนเนาะครับเนาะ นี่ครับ หลายๆ อย่างอยู่ครับ 950 นี่ อ๋อ อุ้ย พ่อใหญ่หมู พ่อใหญ่ตุ้ม กล่าวปิดคลิปหน่อยดิ
ครับ เดี๋ยวก็รอรถอยู่ เดี๋ยวก็จะจบเพียงแค่นี้ครับ เดี๋ยวรถก็มาแล้ว ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับ อย่าลืมกดติดตามพวกผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ